ทีมงานโฟร์ทรีเดินทางมาถึงจังหวัดราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับ ความมหัศจรรย์ครั้งแรกของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวโฟร์ทรีของเรานะครับ ว่าใช้กับพืชอะไรแล้วประทับใจอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณแก้วสอนจ้า
พี่วันครับ พี่วันทำอาชีพปลูกผักมาตลอดเลยใช่ไหม
ปลูกผักมาสิบกว่าปีแล้ว
ปลูกปลูกกี่อย่าง
หอมกะหล่ำพริกหยวก
หอมกะหล่ำพริกหยวก
ลุย
ลุย
กวางตุ้งดอก
กวางตุ้งดอก
ของชอบเลย
<laughs> แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรไหมหอมแดง
หอมอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
แค่นี้แหละหอม
ก็จะปลูกผักหมุนเวียนกันไปในแต่ละปีแต่ละช่วงอากาศ
ใช่ใช่ แต่ละช่วง
ที่ เริ่มเริ่มรู้จักโปรตีนเมื่อไหร่
หน้าหนาวเนี่ย
ตอนนั้นเอามาใช้กับอะไรครับ
ใช้มาใช้กับพริกหยวก ปลูกปลูกขอรัดก็ฉีดเลย
อืม
อาทิตย์ฉีดหนฉีดหนหนึ่ง
สี่ไร่ของพี่เนี่ยปกติเมื่อก่อนเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ก็ไล่อะลูกลูกฝ่าๆลูก
เฉลี่ยไร่ละลูกหนึ่งทั้งฤดูกาลเลยเนาะแต่พอใช้โฟร์ทีไปแล้ว ใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นไหมครับ
ลดลงหน่อย เหลือสองลูก
แล้วโรคอะโรคโรคเชื้อลงเชื้อราอะไรเงี้ย
โรคไม่ค่อยเป็น ที่ใช้ชุดเนี้ยโรคไม่ค่อยเป็น
คือ
ปกติจะเก็บทิ้งเต็มโคนต้นพริกแหละ แต่งวดนี้ มีแต่น้อย
พอมาใช้ตัว โฟร์ที ก็คือมันลดลดลดโรคต่างๆลงได้เยอะเลย
ใช่
เกินครึ่งไหมถ้าเรามองด้วยสายตาเกินครึ่งไหม
พริก ก็ไม่รู้ว่ามันไม่ไม่เป็นนะ
มันไม่เป็นเลยนะครับก็
ไม่รู้ก็มันไม่เป็น
ถือว่าเป็นผล
ใช่
ผลพลอยได้ของผู้ใช้ โฟร์ที นะครับโรคไม่ค่อยเข้าอาการผลเสียก็น้อยลง
อยู่ข้างทางเนี่ยคนผ่านมาต้องแวะมาดูอ่ะ
มันไม่เป็นโรคกันเนาะ
ดูใช่มาดูพริกที่เก็บเนี่ยทำไมเก็บนานแท้
สิ่งที่พี่ประทับใจตอนแรกก็คือเห็นเล่าให้ฟังว่าเวลาเก็บมาแต่ละรอบเนี่ยมันเก็บมาประมาณรอบละเจ็ดร้อยโล
รอบหนึ่งอะเก็บได้ เกือบสองตันฟ้า อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเก็บสี่วัน
อ๋อ สมัยก่อนเนี่ยมันต้องมาคัดไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ต้องคัดเจ็ดร้อยโลนี่ก็ออกสองร้อยโล
ประมาณสักเจ็ดร้อยโลก็จะมีคัดออกที่แบบไซส์รองเบอร์รอง
เบอร์เบอร์รองเบอร์รอง
อ่าประมาณสักสองร้อยโลแต่หลังจากใช้ โฟร์ที ก็เก็บมาเจ็ดร้อยโลอีก แต่คัดเบอร์รอง
ออกไปห้าสิบโล
เหลือแค่ห้าสิบโลเองนั่นแสดงว่าเบอร์ที่สวยเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
หกร้อยห้าสิบโล
หกร้อยห้าสิบโลจาก
มันต้องคัดเลยแหละ เทกองแล้วกรอกเลย
อ๋อ
แล้วก็พอเจอนานๆเจอทีก็เก็บ คัดออกไป
พี่วันใช้ โฟร์ที ไปกี่ซองอะ
สามซอง สองเดือนที่เก็บพริกเนี่ย
พี่ฉีดกี่วันครั้งครับ
อาทิตย์ละหน
ก่อนที่ใช้ โฟร์ที เนี่ย พริกหยวกของพี่ทั้งหมดเนี่ยเห็นบอกว่าสี่ไร่ เก็บเก็บเลยนะรวมเลยตัวเลขรวมเลย
สี่ไร่สองเดือนเก็บได้ประมาณสิบตัน ตอนที่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
แต่หลังจากใช้ โฟร์ที อันนี้สรุปเลยนะรวมตัวเลขทั้งหมดทั้งหมดได้กี่ตัน
ใช้โฟทีแล้วเพิ่มอีกแปดตันเป็นสิบแปดตัน
จากสิบตันเป็นสิบแปดตันนะครับพริกหยวกอะโลเท่าไหร่พี่
อืม สามสิบบาทสามสิบฟ้าสามสิบห้า
เอาสามหมื่นคูณไปแล้วกันนะครับว่าเป็นเงินเท่าไหร่คุ้มค่าไหมพี่
คุ้ม
แล้วคุ้มมากแค่ไหนพี่ลองเล่าให้ผู้ชมฟังสรุปเลยครับว่าทำไมถึงใช้
<laughs>
โฟร์ทรี ใช้แล้วประทับใจอย่างไรครับ
มันเก็บผลได้เยอะอะผลผลิตได้เยอะมาก อืมประทับใจ โฟทีประทับใจมาก <laughs> โรคก็ไม่ค่อยพริกมันจะเป็นโรคใบเหลืองใช่เปล่านี่ไม่เป็นเป็นห่างๆต้น
โลก โลกก็ไม่ค่อยมี นานๆเจอที
สี่ไร่ใช่สี่ไร่เนี่ยปกติจะฟันทิ้ง
อ่า
ฟันทิ้งเรื่อยใบเหลืองๆนะ
อ่า
นี่นี่ก็ปล่อยไว้งั้นนะไม่เป็นไม่ลาม
อืม โอเคต้องขอบคุณพี่วันมากครับวันนี้ครับที่เปิดโอกาสให้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็ลาผู้ชมตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
จ้า